Merry Christmas ครับ อยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะอยากสั่งอะไรก็รีบสั่งโปรโมชั่นก็เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีโปรคริสต์มาสด้วยนะครับ ใครอยากสั่งคอมวันนี้ก็สั่งที่แอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็ของขวัญที่สุ่มแจกให้ ห้าสิบ คนลูกค้าเก่านะครับ ก็แพ็คเรียบร้อยแล้วทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวสุ่มส่งให้นะครับแล้วตอนนี้กูก็เดินลำบากซะเหลือเกินนะครับผมอ่ะสามเครื่องสามตายวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีสเปคอะไรบ้างอ่ะเริ่มที่เครื่องนี้ <coughs> อันนี้ Viking Warrior ไอ ที Sonar ครับ เปลี่ยนไฟได้นะ กดปุ่มด้านบนเห็นปะไฟก็จะเปลี่ยน ถ้ากดค้างไฟดับเหมือนเดิมนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งไฟมาพัดลมในเครื่อง สาม ตัวฝาข้างเป็นกระจกนะครับ เครื่องนี้จบไปที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์ สเปคตัวเครื่องเนี่ย เป็น Intel ไอ สาม Gen สิบสอง ครับ สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด thread Turbo สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรมครับ สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย จาก Hikvision ครับ เอ็ม ดอท ทู NVMe ครับ จาก Hisinmi Read Speed สามพันสองร้อย เมกอ่าตัวนี้เป็น ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอนะครับ ตัวนี้เป็น Zotac Gaming ครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ สี่ จิก G ดี ดี อาร์ หก เป็นตัว สอง พัดลมนะ เมมบอร์ดตัวนี้ก็เป็น Gigabyte เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม นั่นเองนะครับผม แล้วก็มาพร้อม Power Supply ครับ เป็นตัว หกร้อย วัตต์ Z Power Plus จาก Xigmatek นั่นเอง ตัวเคสก็พูดไปแล้ว เคสไม่ชอบเปลี่ยนได้นะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย สามสิบสี่สิบ แบบตามใจต้องการ แต่ไอเคส Viking Warrior เนี่ย มันดันขายดีนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งมาใน Shopee นะครับ หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับเครื่องนี้อ่ะต่อมาครับ โดน Viking อีกแล้วครับ Viking Warrior อีกแล้วครับ อันนี้จบไปที่ สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ เป็น Intel ไอ ห้า Gen สิบสอง สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก core สิบสอง thread นะครับ Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ แล้วก็ แรม สิบหก จิกครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย นะครับ เอ็ม ดอท ทู เป็น NVMe ครับ เป็นตัว ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับผม แล้วก็การ์ดจอเนี่ย Power Color ครับ เอ เอ็ม ดี Radeon เป็นตัว Fighter ด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัว หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที สี่ จิก G ดี ดี อาร์ หก เป็นตัวสองพัดลมตามนี้นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับเมมบอร์ดตัวนี้เป็น Gigabyte เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับ Power Supply เป็นตัว หกร้อย วัตต์จาก Xigmatek นั่นเอง เคสก็เหมือนเดิม ไอ ที Sonar Viking Warrior ผล test มีให้ดูนะ ใครอยากดูผล test ต่อมาดูไฮบริดดีกว่ามา นี่ไฮบริดเต็มกราฟเต็มคาราเบลเลย สองเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ เครื่องนี้ สองเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ Intel ไอ ห้า Gen สิบสอง สิบสอง สี่ร้อย เป็นตัว Non F นั่นหมายความว่ามันมีกราฟิก on ซี พี ยู นั่นเองครับ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ แล้วก็แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย จาก Hikvision ครับ เอ็ม ดอท ทู NVMe ครับ หนึ่ง เทราไบต์จาก Kingston นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม ใส่อยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้ การ์ดจอเป็น Zotac Gaming ครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ เป็นตัว แปด จิก G ดี ดี อาร์ หก ทั้งเทคโนโลยี Ray Tracing ดี แอล เอส เอส นะครับ Frame Generation อยู่ในการ์ดจอตัวนี้ซะทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ โคตรแรงนะ สี่ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเมนบอร์ดเป็น Gigabyte ครับ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ Power Supply ครับ เป็นตัว Z เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เป็นตัว Xigmatek X Power Pro นะครับ เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้ ตามนี้เลย จบเรียบร้อย เครื่องนี้กล่องอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่นี่ กล่องอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่นี่ อยู่นี่ เก็บไว้จนกว่าจะหมดประกัน แล้วทุกอย่างเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่ง ประกัน สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี lifetime ว่ากันไปนะครับ แต่วันนี้น่าจะอยู่ในเกณฑ์มาสัก สาม ปีหมดเลย มีแรม lifetime แล้วก็ เอส เอส ดี ห้า ปี Power Supply ห้า ปี ตามนี้นะ นอกนั้นก็ สาม ปีนะครับ อ่ะ ฝากด้วยแล้วกัน คอมดีๆ ต้อง BossPC วันนี้เราพูดกันแค่ราคาเฉพาะเครื่องนะ ส่วนราคาจอก็คุยที่แอดมินแล้วกัน มันมีหลายจอหลายสเปค หลายขนาดให้ลูกค้าได้เลือก ส่วนสเปคคอมที่ผมพูดไปมันเป็นราคา original นะ แต่ผมเชื่อว่าทุกคน สาม เครื่องเนี้ยได้โปรโมชั่นหมด แต่ไม่รู้ว่าได้โปรอะไร อ่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ที่ BossPC ครับ